สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ขณะนี้เวลา1 ทุ่มนะครับป้าดพี่น้อง FC เขามาหลายเติบแล้วครับ สนามกว้างมากนะครับป้าดสุดๆเลยเมื่อนี้ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องหน้าประตู FC ก็ยังกำลังทยอยมาเรื่อย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
เอยเมืองอุทัย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอุ๋งอิงด้วยครับ
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่าคอยทางที่นางรองพี่ก็งงอยู่ว่าอุทัยธานีทำไมถึงไปนางรองใช่ไหม
ฮะอันนั้นเอิงเอยดิ อันนี้อุ๋งอิง
เสียงเพราะไหมครับผมฝาก
บัตรเท่าไหร่วันนี้
ผลงานเพลงของน้องเอ๋ยด้วยนะครับ
150 บาทขออนุญาตนั่งตรงนี้นะครับโอ้ยปวดขา
สำหรับ สาวน้อยเมืองอุทัยธานีนะครับผมคอยทางที่นางรองนะครับก็แต่ละช่วงก็จะมีนักร้องนะครับมาขับกล่อมเสียงเพลงให้กับ
ขออนุญาตนะครับ เออ เหยียบตึงเราค่อยไป ให้เขาเหยียบดังตึงเราแม่นรถ
พ่อพ่อแม่แม่พี่ป้านาอาได้
สมมติว่าตึงแล้วพ่อนนท์
รับฟังกันนะครับผม้
มาแล ว
พ่อพ่อแม่แม่ป้าป้าพี่ป้านาอานะครับยังไม่ได้ซื้อตั๋วซื้อบัตรนะครับ150 บาทนะครับทางด้านซ้ายมือของพิธีกรนะครับผม
ทำไปยักบาท โอ้คณิตศาสตร์คือเป๊ะแต่ว่า
เรียนเชิญได้เลยนะครับผมมีสแกนเงิน
<laughs> โอ้
สแกน QR code แล้วก็เงินสดด้วยนะครับผม
มีใบเขียนไว้ปะเนี่ย
หางรางวัลนะครับผมมีร่วมลุ้นของรางวัลนะครับผม
พ่อมันนี่เราจะมาฟัง
ว่า
แล้วก็หลายท่าน
โอ้ย
เลขออกยัง
นะครับ จะรอรับชมศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงใจเย็นๆนะครับซื้อของกิน
58 เออ เอา เบิดคลิปนี้เลยไปซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
แล้วก็ เรียกได้ว่าหิวข้าว
อีหลีแดงจึงครึ่งอยู่
ก็มีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อยู่ไหน ฝัน
ฝัน
พักผ่อนตาม
อยู่เทิงรถนะ
58
อัธยาศัยก่อนได้เลยนะครับ
58อ่ะ
แม่ตอนพี่จีเราไปกินข้าวตอนที่ว่าไปจอดกินข้าว
ผม รวมถึงนะครับ
ป
อยู่ใส่
สำหรับ
าด
ก็ย่างวิเชียร
หลากหลายท่านนะครับมา
ฝันอยู่ในรถ
กับ
ฝันว่า
ฝันเลยได้ยินพ่อว่าอีก58 พ่อก็บอก
น้องๆหนูๆน้องๆหนูๆมากับผู้ปกครองนะครับ
<laughs> เอา
ก็ก่อนที่จะไปดูคอนเสิร์ตนะครับ
จักละจักละบัดเนี่ย
เล่นสวนสนุกก่อนได้เลย
เอาให้เบิดเลยมือนี่
ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะครับผมก่อนเข้างานนะครับ
บอกเรียกนี่ก็ออกเรียกไงเหรอวะ
สวัสดี พี่น้องชาวหล่มเก่าหล่มสักด่านซ้ายแล้วก็
ใส่คอนเทนต์ว่างเนี่ยวะอุ๋งอิงฝันเห็นเลขแดงจึงคืง
คนในพื้นที่ด้วย ที่พิษณุโลกก็เดินทางมานะครับ แล้วก็มี
ปาด
มา
ฝันเห็นเลขแดงจึงคืงเขียนยังไง
จากวิเชียรบุรีด้วยนะครับ
แดงจึงคืงวะนะ
น้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้ได้อยู่ที่วิเชียรบุรี
สะกดให้เด้อ
ตามมานะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย
58พะนะ
จักหลาฝันหรือว่าอะไรได้ยินคนเว้าบุ
เอา
อีก58กิโลหรือยังนี่แหละ
อ๋อมันก็พ่อหา18 กิโลตอนอยู่แยก
หรือหลาฝันบ่
เดี๋ยวให้น้องเอ๋ย
เอาฝันบ่ฝันก็ได้รู้กันละ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ร้องให้ฟังได้เรื่อยๆเลยนะ
รถเรียนอยู่ท่าน
คนแบบรับแบบอันนี้เด้รับแบบ
ครับผม
บ่
รับคือหลับ
150 บาทเท่านั้นนะครับ
ไม่ซีรีบอกว่าอีก 58 กิโลเลี้ยวขวาที่บอก
สำหรับบัตรชมคอนเสิร์ตนะครับผม
บ่ล่ะได้ยินผู้ใดบอกหรือว่าหลับฝันบ่ล่ะก็บ่
ร่วมลุ้นรางวัลไปด้วยกันแล้วก็
แต่ว่าถึงแยกวิเชียรบุรีแล้วนะคะตรงนั้นแยกวิเชียร
ร่วมชมคอนเสิร์ตไปด้วยกันด้วยนะครับผม
แต่ว่าอีหยังกระเบกพ่อมาอยู่แล้วล่ะตอนนี้พ่อใส่เท่ละ
จากทีม ต้นดอกมะดันนะครับผมและขาดไม่ได้เลยสำหรับ
บ่ที่พักเมื่อวานค่ะพ่อ
สปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนใจดีจาก
อีก 58กิโล
ปลาทับทิมหน้าโรงเรียน
ถึงที่พักหรือยังไง
15 เมืองเก่านะครับ
หรือสิริบ่เว้า
เออนี่ละอันนี้ก็ห้ามพ่อบ่ฟังละพ่อเอาแท้ละ58
ใจกล้านั่นเองนะครับผม
สิริได้จีเว้าเจ้าก็ไปอยู่เทั้งรถสองคนน่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม ที่
เงินลงรถเบิด
จัดงานยิ่งใหญ่อลังการในครั้งนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมเรียนเชิญทางด้าน
ได้รุ่นกันแท้ละ จังน้อยก็ได้ไปเช็คเสียงเช็ค sound นะครับผลเพื่อนพ่อแม่กำลัง
ซ้ายมือพิธีกรได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับผม
เดินทางมาวันนี้150 บาทนะครับ
ฝากกดติดตามศิลปินของเราด้วยนะครับน้องเอ๋ยเมืองอุทัยนะครับผม
เอาวันนี้วันจันทร์พร้อมด้วยเนี่ย
ช่องทาง Facebook
ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะครับ
Instagram IG นะครับผม
คันถือก คันถือกเฮ็ดจังได
เอาขันถือแค่จังใดขันถือกี่พายเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อย่าลืมนะครับขายบัตรของเรา ร่วมลุ้นรางวัลสวัสดีครับผม
<laughs> ไปเบิ่งบ่
มาจากไหนครับ
เออ
มาจากลมเก่านะครับพี่น้องชาวลมเก่าของเรา
บอกกันถือเลยยิ่งกันนี่ไว้ให้ อันอุ๋งอิงยี่ที่กันซื้อเท่าละ20 บาทหนึ่งแม่
ลมเก่า 100%นะ
ยากเจ๊ง
ซื้อ
ครับผม
กันร้อยหนึ่ง
หลายๆเนี่ย
คุณพี่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วยัง150
บ่
บาททางด้านนี้
อยากจะซื้อหน่อยเถอะ
แล้วก็ร่วม
เอ
ลุ้นรางวัลด้วยนะครับผม
อจัดไปเลยตัวละ 120 บาทเนี่ย
ครับสวัสดีแม่ๆด้วยนะครับ
ตัวละพันไปเลยพันคูณพันไปเลย
โอ
ผมคุณพี่ด้วยมาจากจังห้วัดไหนครับผม
ยได้ใจพอได้ปะ
เงินพอ
เงินพออยู่ใส่
ด่านซ้าย ขอเสียง FC ด่านซ้ายหน่อยเร็ว
ข้างนอกกำลังม้วนกัน
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
โอ
สุดยอดมากเลยนะครับผม
้ย
คนโสดเยอะเลยวันนี้ขอให้ได้คู่เร็วๆนะครับในงานนี้
150 บาทครับ
ขอให้ได้ผู้บ่าวลมเก่าเนาะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับเสียสละเวลาอันมีค่ามาแล้ว
ขายบัตรของเรานะครับร่วมลุ้นรางวัลเห็นว่ามีตู้เย็นแล้วก็
บ่แล้ว สละทั้งกำลังทรัพย์นะครับทั้งอดหลับอดนอนเพื่อมารับความสุขหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เงินสดด้วยนะครับผม ศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะได้
นะครับ
เจอนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ขอกราบขอบพระคุณหลายๆครับ
บอสโจยมนินทร์แล้วก็ ป๋อมแอมนะครับหนึ่งในตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับอีแหววนั่นเองนะครับก็จะได้เจอนะครับแล้วก็ฝ้ายนิรุบลด้วยนะครับปราณีอิทธิชัยด้วยนะครับ
สี่ใบ
เป็นเงินกี่บาท
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
โอ้มาแต่เมืองเลย
เราจะให้
โอ้มาแล้วที
นักร้องขึ้นร้องเพลง
โอเคโอเคเดี๋ยวกำลังอีกจบคลิปต่อไป
ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกหนึ่งผลงานเพลง
เห็นถ่ายคลิปอยู่เห็นกำลัง เราอยู่ไทยตอนนี้
เรียนเชิญน้องเอ๋ยคนสวยเมือง
โอ้ โอเค
อุทัยนะครับ ขึ้นมา วันที่ได้คำตอบ เราได้คำตอบไปยัง <laughs> ยังไม่ได้คำตอบนะครับผม เรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับซื้อบัตรซื้อ เรียนเชิญพ่อพ่อแม่แม่ด้วย ต่อแถวซื้อบัตรซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับผมนะ ก็150 บาทถือว่าคุ้มมากเลยตั้งแต่3 ทุ่มจนถึงซอดแจ้งนะครับผม ซอดแจ้งนะครับผมตั้งแต่ช่วงคอนเสิร์ตช่วงตลกแล้วก็ ลำเรื่องต่อกรนะครับก็ต้องรอลุ้นว่าวันนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะลำเรื่องต่อกรเรื่องอะไรนะครับผม
มาครับ แยก กกกระทอนนะครับอยู่ลมเกา
โอเคครับเจอกับเสียงเพลงเพราะๆกับน้องเอ๋ยวันที่ได้คำตอบ
คนใต้ไม่ดูหมอลำ ไม่เคยเห็น ก็เลยไม่รู้จักยังไม่รู้
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสามีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ